อ่าไล่น้ำนะครับผม บางทีมีเศษควันเศษอะไรนะครับเดี๋ยวไล่ออกให้ครับผม นี่ไล่สนงสนิมนะครับ ให้น้ำแดงๆมันออก เครื่องจะได้ไม่ร้อนนะครับผม นะครับจะอยู่ในกระบอกสูบเห็นไหมครับแดงแดง แดงๆไล่ให้หมดนะครับผม อ่า ทุกรูเลย อืม เป็นแดงๆเห็นไหม ไล่น้ำนะครับ โอเค อ่าประมาณนี้นะครับผมไล่ประมาณนี้